โทษหนีเลย จิ้วโอ้ยิงไม่โดน อีกป่ามังกรหน่อย เฮ้ยมันแปลงร่างคามังกรได้ด้วยเหรอ มังกรโดนปืน ยังเถื่อนปืนพิษยังเถื่อน พี่พิว ศึก สอง skill สอง skill สอง skill โคตรแรงโคตรแรง ปิ้วเอาไม่โดน อย่าคิดว่าจะรอดนี่ไหน ไอ้เยี่ยง ไม่โดน ยิงจิ้ว ครับฟังไหมแปะ ปิ้วอุ้ยไม่โดน เอ้า ตีต้นไม้ โอ้มันเด้งอ่ะ เป่งเฮ้ยมันลง จิ้ว โอ้ยิงไม่โดนโอ้โหเหี้ย เอ้า ปั๊บปั๊บไป เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ฟินเลย จิ้ว มันคอมโบกัน ออกก็เอาไม่ออกแล้วอ่ะ ถูก ออกเลย จิ้ว เฮ้ย จิ้ว เฮ้ยเฮ้ย 15 M มา นี่ 15M เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริง อ้าวอ้าว โดนปืน โดนปืนยิงแปะ จิ้ว นี่ อืม อ้าวเฮ้ย 20M 20M มาเฮ้ยมันซิ่งยังวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันตีศพว่ะ เฮ้ยมันโอ้โหมังกร นี่กิ้ว ปิ้ว นายทำให้ฉันต้องเอาจริงนะ โอ้โหยังโหดยังโหด อุ้ย บิ๊กว่ะ อืม อืม เอ้า นี่ ตึกนี่ลุมหมอลุมหมอ เอา จากจะลุมหนีเลย เอาหาย จากจะลุมหนีเลย นี่ลุมหมอ จากจะลุมหนีเลยพาลงเรา ก็โดนเฉย เอ้า มันมาเรามาแต่มันตุยเองอะไรครับเนี่ย ปิ้ว เอ้า no reward โอ้โหเฮ้ย งง พากันงงเลย โดนปืนพิษยิงเลย เอ้า เอ้าโอ้โหเก็บสองไม่แปลกว่าเราเป็นเผ่ามังกรไง ยิงอัดปืนเลย นี่มันแค้นมันแค้น เฮ้ยโดนมาลีน <laughs> โดนมาลีนลุม เฮ้ยตายเลย โอ้ เฮ้ยโคตรแรง เผ่ามังกรเผ่ามังกรโคตรแรง บิด บิดเลย